สวัสดีค่ะเกษตรบ้านนานะคะ วันนี้มาดูว่านมงคล ว่านอภิมหามงคลของไทยๆเรานะคะ ว่านก็จะมีสรรพคุณในตัวเอง ที่เห็นอยู่นี้ต้นเขียวๆนะคะ ไปคล้ายกับพลับพลึงนะคะ ตัวนี้เราจะเรียกว่าว่านไชยมงคลนะคะ ไชยมงคล ตัวนี้ก็จะเป็นว่านมงคลของไทยๆนะคะ ลักษณะต้นของเขานะคะก็จะ มีหัว แทงขึ้นมานะคะ ลักษณะนี้จะมีหัวอยู่ใต้ดิน ต้นก็จะแทงขึ้นมาด้านบนนะคะ ใบคล้ายกับใบพะพึงนะคะ แต่ใบไม่แบตัวนี้ใบจะห่อนะคะพะพึงใบเขาจะแบตัวนี้ใบเขาจะห่อนะคะ ลักษณะเฉพาะตัวของว่านชนิดนี้ก็คือยอดของเขาปลายยอดจะสอดกันไปมาแบบนี้นะคะ เนี่ย สอดจากอีกยอดนึงมาหาอีกยอดนึงนะคะ ดูตัวนี้ เนี่ยเขาจะสอดกันไปมาลักษณะนี้ ความเชื่อของว่านชนิดนี้นะคะ เมื่อว่านยิ่งสอดกันมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีความโชคดี ตัวนี้เป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สอด ปลาย ใบปลายยอดสอดกันเยอะ จะเชื่อว่าจะดีนะคะ ตัวนี้มีความโชคดี เมื่อจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ให้พกหัวว่านชนิดนี้ติดตัวไปนะคะ ก็จะ ทำสิ่งใดก็จะมีโชคมีชัยนะคะ ดังกับชื่อของว่านไชยมงคลนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่านสอดนั่นเอง นอกจากความเชื่อแล้วนะคะ ประโยชน์ในด้านอื่นก็แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมงป่องตะขาบมดตะนอยนะคะ ก็ใช้หัวของว่านตำนะคะ แล้วผสมกับน้ำมะนาวไปปิดไปพอกบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อยตัวนี้ก็จะช่วยถอนพิษได้นะคะ วิธีปลูกว่านชนิดนี้ก็เขาให้ปลูกในวันพฤหัสนะคะ โบราณบอกว่าปลูกว่านนี้ในวันพฤหัสดินที่ใช้ปลูกเป็นดินร่วนปนทรายดินร่วนใบไม้ผุ นะคะ ใช้ปลูกว่านชนิดนี้ว่านก็จะชอบน้ำก็ให้ปานกลางไม่ต้องให้ขังเฉอะแฉะนะคะ ให้น้ำปานกลาง เวลาปลูกก็ให้เสกด้วยพระคาถาอิติปิโสภควา3จบนะคะ ไปจนถึงภควาตินะคะ วันนี้ก็มาทำการแยกหัวที่เห็นนะคะ มาแยกหัว ว่านนี้ออกเพื่อขยายพันธุ์นะคะ เขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ อันนี้ต้นก็จะแทงขึ้นมา เขาจะแทงได้รอบเลยนะคะ ถ้ากระถางใหญ่กว่านี้ ป่านนี้เขาแทงได้อีกหลายต้นนะคะ ถ้าลงดินว่านตัวนี้ จะ แตก หน่อแตกกอเร็วมาก คนโบราณนะคะ สมัยเก่าก่อนก็จะมีว่านนี้เกือบทุกแทบทุกบ้านนะคะ เขาก็จะปลูกเอาไว้ ในบ้านตามริมรั้วจะแตกแน่นกอแน่นเลยนะคะ ตัวนี้ สมัยนี้ก็จะพวกประเภทว่านก็จะ มีลดน้อยลงไปนะคะ เพราะว่าไม้มงคลอย่างอื่นก็มาแทนที่นะคะ ผู้ที่สะสมก็จะ ยังมีอยู่ แต่โดยส่วนตัวพี่นิดจะชอบพวกว่านนะคะ เพราะว่าว่านเขาจะมีฤทธิคุณมีสรรพคุณในตัวเองนะคะเนี่ย สังเกตดูตัวนี้จริงๆน่าจะเปลี่ยนกระถางนานแล้วดูรากเขานะคะ ธาตุอาหารตัวนี้ก็ลดน้อยลงแล้วรากเยอะมากๆ ก็ต้องเฉือนออกเลยนะคะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนดินให้เขา เขาเหมือน เวลาเขาใหญ่ขึ้น ต้นเขาจะคล้ายกับพลับพลึงนั่นแหละค่ะ มีหัวอยู่ใต้ดินคล้ายหอมหัวใหญ่ เนี่ย แต่ถ้าได้ความชื้นได้ดินร่วนซุยเขาก็จะแตกหน่อแตกกออย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้เราจะนำไปปลูกใหม่ ตัดรากออกไปนิดนึง ต้นเก่าอันนี้ ตัดรากออกเปลี่ยนดินให้เขาด้วยนะคะ ตัดแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกใหม่เนี่ย เพราะว่าเขาจะได้รับธาตุอาหารเพิ่มขึ้น แบบนี้นะคะ ไปปลูกกันเลยค่ะ สังเกตดูดินนะคะ ที่เราจะทำการปลูกว่าน เป็นดินร่วน ตัวนี้ดิน ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะ ทับถมกันเป็นเวลานาน แบบนี้มีธาตุอาหารนะคะ อันนี้เขาก็จะมีพวกไนโตรเจนที่สูง ปลูกต้นไม้ก็จะทำให้ต้นไม้ใบเขียว งาม งามเร็วนะคะ อันนี้ มาปลูกกันเลยค่ะ ว่านจะชอบแบบนี้ ก่อนจะนำดินลงไปนะคะ เอามะพร้าวสับรองก้นกระถางนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ช่วยให้รากเขานะคะ เดินดี เสร็จแล้วก็ปลูกเลย ตัวนี้เขาชอบแสงแดดครึ่งวันนะคะ อยู่กลางแจ้งได้ แต่แสงที่เขาชอบจริงๆก็จะชอบอยู่ แสงแดดครึ่งวันตาม ในสวนนะคะ ถ้ามีร่มไม้ใหญ่บังให้เขา ตัวนี้เขาจะอยู่ได้ดี เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ หนึ่งกระถาง เป็นว่านไชยมงคล ส่วนอันนี้เป็นต้นใหญ่ต้นแม่เมื่อกี้นะคะ เราก็เปลี่ยนกระถางให้เขาเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้น เขาจะได้แตกหน่อแตกลูกแตกกอมาให้เรา ได้เยอะๆนะคะ ได้ทำจำนวนได้เยอะๆตัวนี้ ดินเมื่อกี้ก็เทลงไปเลย อันนี้ดินไม่น่าจะพอนะคะ ต้องไปนำดินมาเติมอีก ก็ประมาณนี้นะคะ ใบไม่สวยตัดออกเลย เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม เราสามารถใช้ตัวมะพร้าวสับอันนี้นะคะโปะด้านบนได้ ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของความชื้นนะคะ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็จะใช้ตัวนี้ใส่ด้านบนลงไป ทำแบบนี้ได้นะคะ ทีนี้ก็รดน้ำนะคะ เขาต้องการน้ำปานกลางนะคะ อันนี้ไม่ต้องให้น้ำขัง แล้วนำไปวางไว้หน้าบ้านได้นะคะ เป็นว่านมงคลชนิดนี้ เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็ได้รู้จักว่านเพิ่มอีกหนึ่งชนิด เป็นว่านดีของไทย คือว่านไชยมงคลนะคะ หรือว่านสอดนะคะ ในไลฟ์หน้า คลิปหน้าจะเป็นเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะ เกษตรบ้านนานะคะ มีว่านดีๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ไลฟ์นี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ